ตัวเองได้ธรรมะของพระพุทธองค์มากขึ้นแล้วก็เหมือนว่ากิเลสมันก็เบาคลายคือรู้สึก
ครับ ชีครับก็คือตอนนี้กลับมาแล้วหลังจากที่เราไป
ใช่ไปอยู่พม่ามา 9 เดือนค่ะ
ประมาณ ประสบการณ์ตอนนั้นมันหลังจากที่เรากลับมามันเป็นยังไงบ้างครับ
โลกเปลี่ยนไปเลยอ่ะแม่ชีกลับมางวดนี้ก็มีความรู้สึกว่าดีใจที่ตัดสินใจไปค่ะแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองได้ธรรมะของพระพุทธองค์มากขึ้น
ครับ
แล้วก็เหมือนว่ากิเลสมันก็เบาคลายคือรู้สึกว่ากลับมาชีวิตมันมีความสงบเย็นสงบสุขมากขึ้นแล้วก็อยากจะทำงานรับใช้พระศาสนาอยากจะแบบช่วยให้คนมีความสุขถ้าเกิดอะไรที่แม่ชีช่วยได้แม่ชียินดีค่ะ
ครับ ทำไมต้องตัดสินใจไปพม่าตั้งแต่แรกครับเพราะว่ามันก็มีหลายที่เลย
อ๋ อพม่าบังเอิญว่าแม่ชีก็ไปปฏิบัติที่พม่าตั้งแต่ปีประมาณ 2000 2008 2009
อ๋อก็คือตอนนั้นเราจะไปในนามของ
ก็เป็นฆราวาสไปค่ะคือแม่ชีเข้าออกพม่านานละ
เป็นฆราวาส ครับ
จนกระทั่งมาเจอสยาดอองค์นี้คือแบบว่ามาที่ศูนย์ที่ย่างกุ้งแล้วบังเอิญว่าเอ๊ะเหมือนกับว่าเราคงจะอายุมากขึ้นด้วยแล้วก็ มีความใฝ่ฝันว่าไม่อยากมีผม
อืม
ก็เลยธรรมะจัดสรรว่าพอมาเจอท่านเรียนกับท่านปฏิบัติกับท่านแล้วเหมือนชอบวิธีการสอนของท่านจังเลยก็เลยตัดสินใจบวชแม่ชีไปเจอธรรมเนโจสยาดอตอน
ครับ
ประมาณปี 2016 อยู่ปฏิบัติกับท่าน2
ครับ
ปีก็บวช
ครับ
แล้วก็ติดโควิด
อ๋อ
พอโควิดจบแม่ชีก็เลยกลับไปบวชอีกค่ะ
มีคำไหนของท่านไหมครับที่ทำให้ตอนที่แม่ชีฟังอยู่มันตื่นจากตรงนั้นมา
มีตอนที่แม่ชีไปครั้งนี้ที่มีสภาวะกลัวเนาะที่เล่าในหลายๆรายการว่าแม่ชีกลัวมากมันเป็นสภาวะธรรมแล้วก็แม่ชีก็กำหนดข้ามผ่านแต่กว่าจะผ่านน่ะเรากำหนดอยู่เป็นสัปดาห์หรืออาจจะร่วมเดือนนะที่กว่ามันจะแบบหายไปทั้งหมดน่ะแต่
ครับ
ทุกครั้ง คำสอนของชยดอก็คือจะเป็นกำลังใจให้แม่ชีก็คือว่า mindfulness will protect you ก็คือว่าพี่ชีจะข้ามผ่านสภาวะความกลัวนี้ได้ด้วยพลัง mindfulness ของพระพุทธเจ้าพี่ชีก็บอกตัวเองตลอดเพราะว่าตอนนั้น มันเป็นทุกข์มากค่ะเรานั่งกินข้าวอยู่เนี่ยเสียงเครื่องบินมา คิดถึงสนามบินคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านคือบางทีพอเหมือนกับเราสติมันยังไม่แข็งแรงและยังต่อเนื่องไม่เพียงพอพอเวลาความคิดมันเกิดขึ้นมันก็ชวนเรา
ครับ
อยากจะหนีออกไปอยู่กามสุขพี่ชีกล้าบอกเลยว่าตอนนั้นถ้าเกิดว่าพี่ชีตัดสินใจกลับบ้านพี่ชีจะไม่กลับไปปฏิบัติธรรมอีกเลยนะมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยนะ
อืม ครับในเรื่องของวงการครับวงการบันเทิง
วงการบันเทิงก็ ยังกลับมาทำงานเหมือนเดิมค่ะพี่ชียังกลับมาเล่นละครยังกลับมาทำอะไรในวงการบันเทิงได้เหมือนเดิมค่ะก็กลับมานี่กะว่าขอปรับตัวสัก2
ครับ ครับ
อาทิตย์กันเนี่ยเดี๋ยวก็ลาสิกขาก็คงกลับมาทำงานค่ะ
อ่า ครับ ครับ หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเราลาสิกขามาแล้วเรากลับมาอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมันคือเราจะนิ่งนิ่งมากขึ้นนะครับจากเมื่อก่อน
พี่ชีคิดว่าพี่ชีเปลี่ยน เห็นพี่ชีคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
แบบ
ดู
อีก part หนึ่งอะไรครับมันสัมผัสได้ถึงพลังงานที่แบบที่พลังงานที่ดีๆมากๆเลย
โอ้สาธุค่ะพี่ชีก็ยังไม่ เห็นแต่พี่ชีเห็นความเปลี่ยนแปลงตัวเองนะพี่ชีรู้สึกว่า
ครับ
พี่ชียังคงทำงานเหมือนได้เหมือนเดิมแต่พี่ชีรู้ว่าก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงที่คนอื่นจะสัมผัสได้แต่ไม่ใช่ว่านิ่งเป็นนางร้ายอย่างนั้นเนาะคือเรานิ่งแล้วเราก็มีความปรารถนาดีอ่ะพี่ชีรู้สึกว่าพี่ชีขอบคุณทุกๆคนเลยที่ทำให้พี่ชีมีวันนี้แล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็มีโอกาสที่จะได้นำธรรมะที่ได้เรียนรู้อ่ะมาขอบคุณทุกๆคนอย่างเงี้ยค่ะ